สินค้าตัวนี้นะฮะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยหลายปีซ้อนนะครับ ซื้อไป 5 ปีนะฮะคุณผ่อนหมดนะครับ ผมการันตีเลยรุ่นนี้ยังขายกันท้องตลาดประมาณ 200,000 บาท ครับสวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์พบกับผมนะครับบอยรถบ้านนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งนะฮะสินค้าตัวนี้นะฮะเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยหลายปีซ้อนนะครับ Toyota Vigo นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับ Toyota Vigo รุ่นพี่นะฮะ Toyota Vigo Cab นะครับเครื่องยนต์ 2005 ปี 2007 นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เป็นรถยอดนิยมตลอดกาลนะครับทุกวันนี้นะฮะยอดขายยังเป็นอันดับหนึ่งของตลาดรถมือสองอยู่นะครับเดี๋ยวตามผมมาครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถ Toyota Vigo ปี 2007 เครื่องยนต์ 2.5 นะฮะ ตัวเป็นตัวท็อปของรุ่นนะฮะ 2.5G นะครับ ตัวนี้มีจุดเด่นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ จุดเด่นอยู่ที่ ราคาไม่ตก นะฮะราคายังอยู่ในตลาดนะฮะตลาดรถมือสองนี่ราคายังไม่ตกนะครับและเครื่องยนต์นะฮะ ถ้าเช็ค เข้าศูนย์ทุกระยะนะฮะเช็คตามระยะของเขานะฮะใช้ได้1 ล้านกิโลไม่ต้องซ่อมอะไรเลยนะครับ คันนี้นะฮะ สภาพตัวถังนะครับลองดูนะครับรถบอยรถบ้านนะดูสภาพตัวถังนะครับอย่างที่บอกนะครับผมจะคัดรถสวยมานะฮะรอยอาร์คยังอยู่ครบนะฮะ เลขสัญลักษณ์ของรถอยู่ครบนะครับ46539เห็นไหมครับ ทุกอย่างอยู่ครบเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับรอยอาร์คบริษัทอยู่ครบเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะลองดูนะฮะแผ่นเพจยังอยู่นะครับแผ่นเพจนะฮะลองดูนะฮะมอกนะครับ แสดงถึง นะครับรถคันนี้นะฮะไม่มีชนหนักมานะครับผมแต่แน่นอนละฮะรถปี 2007 อาจจะผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะฮะอาจจะมีเก็บสีมาบางชิ้นแต่รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ ประโยชน์ใช้สอยของรถโตโยต้า แคป นะฮะรถแคปทุกรุ่นนะฮะประโยชน์ใช้สอยมากมายนะครับ ขนของได้นะฮะ1 ตันสบายๆนะครับ ภาษีนะฮะต่อภาษี900 บาทนะครับ ไปเป็นครอบครัวนะฮะโตโยต้าแคปไปเป็นครอบครัวลองเข้าเปิดเราไปดูแคปนะฮะแคป สามารถนั่งหลังแคปนะนั่งแบบสบายๆนะฮะได้3 คนหลวมๆนะครับ ถ้า4 คนไปเนี่ยก็คืออัดแน่นนิดหนึ่งนะฮะ ดูข้างหน้านะฮะเบาะหน้าเป็นกำมะหยี่ตรงรุ่นนะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะฮะเครื่องยนต์ 2.5 นะครับระบบแอร์นะมีระบบแอร์ใช้บิดนะมีแอร์แบ็กตัวนี้มีแอร์แบ็กนะครับ นะฮะคนขับ1ลูกนะครับมีแอร์แบ็กคนขับ1ลูก CD ติดรถนะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะมี CD ติดรถมานะครับผม อุปกรณ์ครบนะฮะมีช่อง นะมีช่องเสียบบุหรี่นะฮะมีช่องสัญญาณ ชาร์จแบตเตอรี่นะฮะมีเก๊ะกลางนะครับผม รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับตัวนี้นะฮะล้อแม็กติดรถนะครับผม แม็กติดรถตัวนี้ฮะยาง ขอบ15นะครับแม็กติดรถยางขอบ15เรามาดูตัวถังกันนะครับ แม็กไรเดอร์นะฮะ แม็กไรเดอร์สมบูรณ์มากนะครับคันนี้นะครับ บอยรถบ้านนะฮะมีรถ Toyota Vigo Cab นะครับเอาไปทำกินนะเป็นรถขนเงินนะครับเรามีให้เลือก รุ่นนี้นะฮะเฉพาะรุ่นนี้นะผ่อนประมาณ 5,000 นะฮะไม่เกิน 5,000 บาทนะฮะ 5,000 ถึง 6,000 บาทผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะฮะ ตัวนี้นะฮะมีให้เลือกประมาณ15คันนะครับมาที่บอยรถบ้านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของรถรุ่นนี้นะฮะ เหยียบ110นะเหยียบเข้าไปเลยนะฮะ110 120นะฮะ15 กิโลลิตรครับตอนนี้น้ำมันถูกนะฮะรีบมานะฮะรุ่นนี้นะครับ ซื้อไป5ปีนะฮะคุณผ่อนหมดนะครับ ผมการันตีเลยรุ่นนี้ยังขายกันท้องตลาดประมาณ 200,000 บาท นะฮะ 200,000 บาทไม่หนีฮะตอนนี้นะฮะเราตั้งราคาอยู่ที่ 309,000 บาท นะครับ 309,000 บาทเราไม่ขายครับวันนี้เราขายที่ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทนะครับรีบมานะครับรีบมา 289,000 บาทนะครับ 300,000 กว่าไม่ขายครับขาย 289,000 บาทมีจำนวน15คันครับเดี๋ยวเราตามไปดู นะครับรุ่นน้องนะฮะรุ่นน้องเกิดใหม่นะครับปี 2014 นะครับ Toyota Vigo Champ นะครับปี 2014 เครื่องยนต์ 3.0G เกียร์อัตโนมัตินะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่ารถ4ประตู นะฮะ4ประตูเกียร์อัตโนมัติมันมีอะไรดีๆนะฮะแน่นอนครับรถบอยรถบ้านนะครับลองดูนะฮะ มาเปิดฝาโปรงดูแผ่นเพจก่อนเลยนะครับอันนี้เลขสัญลักษณ์ของ ตัวรถเขานะฮะรอยอาร์คจากโรงงานอยู่ครบนะครับแผ่นเพจ นะแผ่นเพจโรงงานครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่1ลูกนะครับดูเครื่องยนต์ฮะ มาดูเครื่องยนต์ครับ นะครับ ตัวนี้ไม่เคยเปิดฝานะฮะใช้งานมานะฮะประมาณแสนกว่าโลไม่เคยเปิดฝานะครับ ตัวนี้มีระบบเบรก ABS นะเพราะเป็นตัวท็อปนะครับมีระบบเบรก ABS นะครับ แคป4ประตูมีดีอย่างไรมาดูกันครับ นะครับ ตัวนี้แน่นอนฮะเป็นรุ่นน้องนะฮะออปชั่นนะตรงพวงมาลัยมีพวงมาลัยฟังก์ชันนะฮะ แอร์เป็นระบบ บิดนะฮะ มีเครื่องเสียง CD DVD มีครบนะฮะช่องเก็บของนะฮะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะเกียร์อัตโนมัติ ครับผม ตัวนี้เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ4 speed นะฮะเป็นเกียร์อัตโนมัติ4 speed ประโยชน์ใช้สอยของรถ4ประตูกระบะ4ประตูนะฮะตอนสมัย ย้อนไป20ปีที่แล้วผมเป็นคนหนึ่งที่หลงไหลใน รถกระบะ4ประตูเป็นอย่างมาก ตอนนั้นได้ย้อนไปเนี่ยผมใช้เป็นอีซูซุ4ประตูนะฮะประหยัดน้ำมันเป็นที่1นะฮะมันเก่าไปแล้วนะครับตอนนี้ต้องตัวนี้เลยนะฮะวีโก้4ประตูไม่ต้องกลัวเรื่องภาษีนะครับรถ4ประตูนะฮะพอใช้ไป10ปีเนี่ยเขาจะลดภาษีให้ปีละ 10% นะครับไม่ต้องไปกลัวนะฮะกับความคุ้มค่านะครับ พาลูกไปเที่ยวนะฮะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนะฮะไม่ต้องไปนั่งในแคปนะครับมาดูนะครับเราเปิดประตูบานที่2นะครับ มีที่นั่งให้คุณพ่อคุณแม่นั่งสบายนะฮะคุณลูก นะครับนั่งสบายนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่ติดรถฮะ มีช่องวางแก้ว นะครับตรงแผงประตูนะฮะ ตรงนี้มีช่องใส่ของด้วยนะครับ มีช่องวางแก้วตรง แก้กลางด้วยนะครับ นั่งสบายๆนะครับรถกระบะ4ประตูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเนี่ยยังมีพื้นที่ให้บรรทุกของนะฮะ ถ้าสำหรับคนบ้านเรานะฮะ ทำมะนาวนะฮะทำมะนาวทำกล้วย นะฮะยังเข้าไร่เป็นขนมะนาวขนกล้วยมาขายได้นะฮะ อเนกประสงค์จริงๆครับอเนกประสงค์จริงๆครับขนคนไปได้อีกประมาณสัก 4-5 คนสบายๆนะฮะใกล้ๆนะฮะอย่าไปถนนใหญ่อย่าไปขนเยอะนะฮะเดี๋ยวอันตรายนะครับ ตามมาดูครับตามผมมาดูครับ รถตัวนี้มีดีอย่างไรนะฮะ รูปทรงภายนอกคุณดูนะฮะรูปทรงภายนอกโตโยต้าแชมป์ตัวนี้นะฮะ โตโยต้าแชมป์ตัวนี้เครื่องยนต์ 3,000 ตัวนี้นะฮะวิ่งได้ล้านกิโลเหมือนเดิมนะฮะวิ่งได้ล้านกิโล เกียร์อัตโนมัติ4 speed ลองดูล้อแม็กอัลลอยนะฮะ ล้อแม็กอัลลอยให้มาเป็นของติดรถนะครับ ไม่ซื้อตอนนี้นะฮะ ไม่ซื้อตอนนี้จะไปซื้อตอนไหนครับสนนราคานะครับอยู่ที่ 459,000 นะครับผมไม่ขายครับผมไม่ขายครับ 495,000 ผมไม่ขายครับผมขายอยู่ที่ 439,000 นะครับในคลิปนี้นะครับ 439,000 รีบมานะฮะรถ4ประตูเกียร์ออโต้ นะฮะโตโยต้าแชมป์นะฮะเรามีตั้งแต่ปี 2012 ถึงปี 2015 นะฮะบอยรถบ้านมีให้ท่านเลือกจุใจนะฮะรถ4ประตูนะครับอเนกประสงค์บอยรถบ้านมีอยู่20คันครับ คุณมานะฮะส่วนลดสูงสุด 100,000 บาทคุณมานะฮะถ้าคุณเข้าเงื่อนไขเครดิตมีเครดิตคุณดีนะฮะ ผมลดให้สูงสุด 100,000 บาทคุณรีบมานะฮะผมมีอยู่ทั้งหมด 20 คันนะครับรถ4ประตูนะฮะเกียร์ manual เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ four wheel มีครบนะฮะมาที่บอยรถบ้านที่เดียวจบครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารของบอยรถบ้านนั่นเองนะคะ